ในภาษาญี่ปุ่นเนื่องจากมีจำนวนเสียงน้อยมากเทียบกับภาษาอื่น จึงมีการทำให้เสียงมากขึ้นโดยการทำให้เป็นอักษรเสียงขุ่นและอักษรเสียงควบ อักษรเสียงขุ่นได้ทำไว้ในคลิปก่อนสามารถหาดูได้ใน playlist เรียนญี่ปุ่นจากศูนย์นะคะ วันนี้จะพามาเรียนอักษรเสียงควบ ก็คือการนำตัวยะ ยุ โยะ มาต่อเติมท้ายอักษรในแถวอิ เช่น
き、し、ち、に、ひ、み、り、ぎ、じ、び、ぴ。
ตารางนี้แสดงอักษรแถวอิที่ถูกนำมาทำอักษรเสียงควบ รวมทั้งอักษรเสียงขุ่นกิ จิ บิ ปิด้วยนะคะ มาหัดออกเสียงกันตามเจ้าของภาษาเลยค่ะ
キャ、キュ、キョ、ギャ、ギュ、ギョ、シャ、シュ、ショ、ジャ、ジュ、ジョ、チャ、チュ、チョ、ニャ、ニュ、ニョ、ヒャ、ヒュ、ヒョ、ビャ、ビュ、ビョ、ピャ、ピュ、ピョ、ミャ、ミュ、ミョ、リャ、リュ、リョ。ถ้าชอบคลิปนี้ กดติดตามนะคะ บ๊ายบาย またね。